ไม่หล่อ
ครับ
เอาเลยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นเป็นตัวไหนเป็นเป็น The Thing อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อันนี้ The Thing ครับ
ผมติงครับ
ผมเป็น Human Torch
อ่า
ไม่แล้วหนูของที่มันหนูต้องถอดเสื้อนั่นเนาะ
อ๋อ ตอนนี้นะครับ
เออ ได้เลยเออ
แซวเล่น
อ่ะมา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 พร้อม
ยายเลยมีพุง
อ่ะถึงรอบกาล่า
สามสองหนึ่ง
ครับ
แล้วค่ะผม
อ่าวันนี้มาเปิดตัวหนังเป็นไงบ้างคะเป็นเป็น
จ้ะ
อ่า
หนังที่เราชื่นชอบหรือไงบ้างเอ่ย
เอาจริงๆ Fantastic Four เราดูตั้งแต่เวอร์ชันก่อนหน้าเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นหนังที่แบบเท่มาก
แรก ๆเลย
มีพลังที่แบบหลากหลายมาก แล้วก็มาพูดถึงครอบครัวด้วยครับผม การที่แบบมี Fantastic Four เวอร์ชันใหม่รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ แล้วก็เป็น character ในเรื่องด้วย
อ่าหนูเป็น The Thing
ครับผม The Thing ครับผม
ก็เป็นตัว
โตหินใช่ฮะ
แข็งแกร่ง
อ่าแล้วแล้วพี่นิวเป็นแล้วพี่นิวเป็นตัวไหนฮะ
ตามกล้ามเออ
เป็น Human Torch ครับ ผมเป็นไฟครับผมผู้มากับ้ไฟ
โอ
ร้อนแรงเหรอคะ
ร้อนแรง
ร้อนแรง hot like a fire เอ
เอ
ก็ห่อ
อ
อ
ได้ด้วยหนูก็จะห่อด้วย
อะไรนะเหาะครับเหาะแล้วก็หรือว่าถ้าบ้านแก๊สหมด ก็สามารถจุดแก๊สได้เออ
โอ้
New Gas นะครับผม
ในหนังมีไหมฮะจุดแก๊ส
ไม่รู้ครับต้องไปดูที่ภาพยนตร์นะครับโรงภาพยนตร์นะจะ
เออ
อ่าแล้วไปทำอะไรได้ลูก
รู้เออ
The Thing อ่ะ
ครับผมผมแข็งแรงครับผมก็ความจริงก็จะว่าจะไปแข่งยกน้ำหนักครับ
เออ
แล้วก็มวยสากลคิดว่าจะได้เหรียญทองมาเยอะแน่นอนครับผม
เออ
ใช่ครับ
หนูก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นเวเวคิดไปเรื่อยเหมือนกันเออ
ครับผมก็
จริงๆติดตามมาตั้งแต่ภาคก่อนๆเลยไหมคะจาก Fantastic Four
ชอบตรงไหนคะที่ว่าหนังเรื่องนี้
ก็จริงๆเราได้ดูได้ดูมาตั้งแต่แรกๆนะตั้งแต่ยุคแบบ 2000 ต้นๆที่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าได้ดูมาหลายเวอร์ชันแล้วก็เออได้ติดตามมาสำหรับเคมีของครอบครัวนี้
ใช่
หรือว่าเป็นพลังหรือว่าตัวร้ายที่เขาได้สู้อะไรเงี้ยซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นตัวร้ายที่เป็นชื่อว่ากาแล็กตัสเออจอมเขมือบดวงดาวเนี่ยก็อยากให้คนได้รับชมเหมือนกันแบบจอใหญ่ๆที่
ใช่
IMAX ครับผม
เออ
ซึ่งภาคนี้มันค่อนข้างจะแบบอ่าคล้ายกับ comic ยุคแรกๆมาก ซึ่งแบบเหมือนแบบมันทำให้แบบนึกถึงกับตอนยุค
อือฮึ
Stan Lee ยุคแรกๆเลยที่แบบ comic รุ่น
เออ
ใช่
แบบแรกๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออมันน่าสนใจมาก แล้วก็มีธีมที่น่าสนใจ มันจะมีความแบบ retro futuristic
เออ
ก็จะมีความแบบคิดถึงแบบ
ยุค 60เนาะ
วันด้าเออ WandaVision อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ไม่มี spoil spoil ด้วยเรื่องแบบจักรวาล
ใช่เป็นการเปิดปฐมบท
เออมาเวล เปิดปฐมบทอะไรอย่างเงี้ยอาจ
อือฮึ
จักรวาลมาเวล
จะมีการไปเสริมทัพเสริมทีมอะไรใดๆอะไรเงี้ยเราพอรู้
reset ใหม่
อาจจะเห็นผมสองคน
spoil ไหม
เออ
อ่า
ไปสู้กับ
อะไร
ปรึกษาใครเรียกคะอันนี้
เออกาแล็กตัสกาแล็กตัสเออ
ล้อเล่นล้อเล่นพูดไปเลย
ผมผมเป็นก้อนหินก็เป็นไม้ขีดไฟเออในเรื่องใช่
เออ
ไม่คือไปแล้วที่ใหม่จนหมดตุลาลูก
อะไรนะครับผม
น้องเกิดไม่ทันน้อง
นั่นไง
Gen Z
ครับ
ไม่ทัน
เอาเป็นว่าบัตรฝากคนดีกว่า
อ่ะฝากหน่อยครับ
ครับ
24เนาะพรุ่งนี้
ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับผมก็ Fantastic Four ก็เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนพลาดไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันจะมีความแบบ
แม่ง
พูดถึงครอบครัวด้วยแอคชั่นด้วย comedy ด้วย แล้วก็เป็นหนังเปิด phase 6ของ Marvel ด้วยฮะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือน multiverse อีก multiverse หนึ่งใครที่ไม่เคยดูก็สามารถตามได้ไม่ว่าจะไม่เคยดู Marvel มาก่อนก็ดูได้ครับผม
แล้วที่สำคัญนะครับต้องดูที่จอยักษ์ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ แล้วก็ยิ่งเป็นระบบ IMAX เนี่ยยิ่งดีนะครับก็จะได้เห็น Galactus อันเบลเลอร์แน่นอนครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert นิดนึงครับลูก
ครับ
จับมือพี่ก่อนก็ได้อะฟัง
สองคนไปนิวคะขอกล้องนี้นะคะ
หล่อจังเลยลูกจ้าโดนไฟไหม้
ครับ
ได้เหรอ
มันคือไฟไงใหม่เจริญตุลาถามพี่เฟรมนะ
ทั้งคู่ครับพี่ขอกล้องนี้นะไปนิว
อยากจะตื้อดีฮะ
ผมไม่ทันจริงอันเนี้ย
ครับมากล้องนี้ครับโอเค
เก้าศูนย์มาก
ผมทันแพ้หัวใจนะ
เรียบร้อย
เอ้ยเกิดแกเกิดมาจากไหนก็แพ้หัวใจเออเออแพ้ใจ
แพ้ใจ
เขาเกิดทัน
อันอันนี้รู้หลักๆแล้ว
ไปทัน
ผมไม่ทัน
ผมฟังเพลงหลายยก
อุ้ยพูดเลยเขิน
อ่ะมาแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอิร์ธครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ